เอาตี ตีปั๊บ เกือบไปแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้วแต่ซื่อละบ่าวยุงนะ ทำการสับลงไปนะครับ อันนี้สิทำการปะยางนะครับ 275 70 R 22.5 นะครับผม เส้นนี้งัดยากแน่นอนนะครับ ยากแบบใดนะครับ ช่วงสับอีเตอร์ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับผมว่ามันมีสนิมนะครับ ฝุ่นกระจาย ขอบแข็งนะครับผม ตัวนี้นะครับ ขอบแข็งนะครับ ยี่ห้อตัว M นะครับผม แต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันนะครับ งัดมันขึ้นมาแบบซี้เลยนะครับ เห็นบ่ งัดออกมาปกติแล้วมันสิหลุดเลยนะครับผม บางเส้นก็สิหลุดเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้พิเศษใส่ใจนะครับผม ต้องใส่ใจมันจักหน่อย ต้องใส่เหล็กงัดยางมางัดซอยนะครับผม ถ้างัดเหล็กงัดยางเรเดียนงัดบ่ออก ให้เอาเหล็กงัดยางทั่วไปมางัดซอยนะครับ ปั๊บ ปั๊บเข้าให้นะครับผม แล้วก็งัดลงปั๊บแบบซี้เลย แต่สิพาไปเบิ่งนะครับ ขอบแต่ละยี่ห้อแต่ละโตก็บ่คือกันนะครับผม บางตัวก็ออกง่ายนะครับ บางตัวก็ออกยาก ใช่ว่าสิออกยากออกง่ายเสมอไป ใส่เหล็กงัดยางงัดซอยออกมาอีกนะครับผม ปั๊บ ปั๊บนะครับ โอเคนะครับผม งัดปั๊บ ออกมาเรียบร้อยแล้ว ใส่อีเตอร์งัดขึ้นมาแบบซี้เลย เห็นขอบบ่พี่น้อง FC นะครับผม ยางตัวนี้ขอบมันค่อนข้างที่สิหนานะครับ ยี่ห้อตัว M นะครับ ทำการเจีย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 ลงไป แล้วก็เอากาวดาร์กฮอลมาทาลงแบบซี้เลยนะครับ เห็นบ่ เห็นขอบยางว่าหั้นบ่นะครับ หนานะครับผม นี่ครับ ไปเบิ่งขนาดยาง 275 70 22.5 ยี่ห้อตัว M งัดยากนะครับ ฟาบเข้าให้ กาวมันแห้งแน่แล้วก็สิทำการปะลงไปนะครับ กาวตัวนี้ค่อนข้างที่สิแห้งไวนะครับผม แล้วก็ค่อนข้างที่สิเหนียวดีเป็นพิเศษเลย เอาลูกกลิ้งมากลิ้งเข้าไปนะครับ ปึ๊บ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  กลิ้งบนกลิ้งล่างมันนะครับ ให้รอบๆเลย เสร็จแล้วใส่คีมล็อกมาหนีบไว้นะครับ แล้วก็งัดขึ้นไป สังเกตขอบยางดีๆนะครับผม หนานะครับ ขอบยางนี่หนา งัดมานี่เป็นยี่ห้อตัวนี้งัดยากนะครับผม ปั๊บ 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 ตีลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการงัดอีกนะครับ ปั๊บ เบิ่งทีละนะครับ เบิ่ง กำลังต้องดีนะครับ กำลังต้องแฮง เสร็จแล้วก็เอาค้อนตีลงไป ตี ตี ปั๊บ ดีดจนคีมล็อกได้หลุดออกมาเลยนะครับ มันแข็งแฮงอีหลีนะครับ พี่น้อง FC นะครับ แต่ว่าก็สิเฮ็ดให้ FC ได้เบิ่งกัน มันก็บ่ได้ยาก มันก็บ่ได้ง่ายทั่วไป โอเคครับ สวัสดีครับ